สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสองบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสองบาทสีทองสองเหรียญสองประสนี้นะครับท่านมีราคาแตกต่างกันราวฟ้ากับดินทีเดียวนะครับท่านเพราะเหรียญหนึ่งติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายาก อีกเหรียญหนึ่งก็ติดเหมือนกันครับ แต่ราคาแตกต่างกันมากคือจำนวนการผลิตครับเยอะมากๆด้วยครับสำหรับอีกปีพศหนึ่ง สำหรับปีพศหนึ่งนะผลิตน้อยมากๆครับท่าน ความแตกต่างอยู่ตรงไหน พี่ๆเพื่อนน้องทุกท่านตามไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเรามาดูเหรียญแรกเลยแล้วกันนะครับท่านนี่ครับเหรียญแรกเหรียญแรกเหรียญนี้นะครับท่านเป็นสีเงินนะเอ้ยสีทองนะครับเนี่ย สีเงินหาลำบากแล้วครับทุกวันนี้ใครแทบจะหาไม่เจอครับเจอจริงๆก็ปีเฉพาะปีสี่เก้าเท่านั้นแหละครับท่านปีอื่นนี่ยากมากเลยครับที่เจอครับนี่ครับ สีทองเหรียญนี้สวยงามมากนะครับเนี่ยนี่ครับผมชัดเจ๋วเดียวครับก็มีรอยบิดบุบรอยบี้นิดๆหน่อยๆครับไม่มีอะไรมากมายเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นลักษณะของเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เก้าเหลี่ยมกับแบบ สองขอบนะครับพูดผิดครับพูดผิดครับเมื่อกี้นี้ครับรีบเกินไปครับท่าน เรามาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับท่านเอาช้าไม่ได้ครับเพราะว่า มี เอฟ ซี หลายท่านทีเดียวครับที่บอกว่าเลอะเทอะไปแล้วเอา เนื้อเนื้อดีกว่าอย่าเอาน้ำมาปนเลยอะไรประมาณนี้นะครับท่านนี่มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับนี่ครับ ประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับท่าน ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากอันดับที่หนึ่งเลยนะครับนี่สำหรับปีสองห้าห้าเจ็ดนี้นะครับท่านหายากจริงๆครับทุกวันนี้แทบจะหาไม่เจอแล้วครับจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่สามล้าน สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเหรียญเท่านั้นเองนะครับท่านสามล้านสองหมื่น แปดพัน หนึ่งร้อยเหรียญเท่านั้นเองนะครับท่านโอ้โหครับปีสองห้าห้าเจ็ดนี้นะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย ในระดับ ยู เอ็น ซี นะครับตอนนี้นะครับจากหกสิบบาทพุ่งขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยบาทแล้วครับท่านเนี่ย ยู เอ็น ซี นะครับเนี่ยปีสองห้าห้าเจ็ดนี้นะครับ พุ่งขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยบาทแล้วนะครับท่านผมเอาคู่มือเล่มใหม่มาแล้วครับผลิตสดๆร้อนๆเลยครับท่าน นี่ครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับตกอยู่ที่เหรียญละ สี่สิบถึงห้าสิบบาทเลยนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญนี้นะครับ ส่วนเหรียญที่สองคือเหรียญนี้ครับเนี่ยปีพศอะไรเอ่ยปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดครับท่าน ก็ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากเหมือนกันครับท่านสำหรับปีสองห้าห้าแปดนี้นะครับท่านอันดับที่หกครับท่านอันดับที่หกครับจำนวนการผลิตโอ้โห ร้อยกว่าล้านเหรียญเลยครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าล้านพอดีพอดีครับท่านหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเหรียญนะครับ ไม่ธรรมดาครับเยอะมากที่สุดเลยครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเหรียญเนี่ย ในระดับ ยู เอ็น ซี นะครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละสิบห้าบาทเท่านั้นเองครับท่าน เยอะมากครับสิบห้าบาทเองนะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละสามบาทถึงสี่สิบบาทเท่าเอ้ยถึงสี่บาทเท่านั้นเองนะครับ